หากจะพูดถึงงูที่ดูปลอดภัย และท่านผู้ชมสามารถพบเจอได้บ่อยอย่างมาก งูตัวนั้นก็น่าจะเป็นงูเขียวพระอินทร์หรือว่างูเขียวปากจิ้งจกเหล่านี้ใช่ไหมครับ ซึ่งสาเหตุที่แอดกล้าพูดว่ามันเป็นงูที่ปลอดภัย ก็เพราะว่าพวกมันมีพิษอ่อนและไม่ดุร้าย และมักจะตื่นตระหนกตกใจเมื่อเจอกับมนุษย์อย่างเรา แต่ทว่าท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่างูที่มีลำตัวเป็นสีเขียวทุกตัวบนโลก ใช่ว่าพวกมันจะปลอดภัย ไม่มีพิษและดุร้ายไปทุกสายพันธุ์นะครับ เพราะว่ามีงูสีเขียวหลายชนิดเลยครับ ที่พวกมันมีพิษร้ายแรง ถึงขนาดสามารถล้มมนุษย์ตัวโตได้อย่างสบายๆ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของงูสีเขียวอันตราย 5 ชนิด ที่มีพิษร้ายแรงและเป็นอันตรายมากที่สุดในโลก ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ งูสีเขียวอันตรายตัวแรกในวันนี้ เป็นงูที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา นั่นก็คืองูกรีนแมมบาที่พวกมันถูกแบ่งออกเป็น 3 สายพันธุ์ด้วยกัน นั่นก็คืองูกรีนแมมบาสีเขียวตะวันออก หรือว่า Eastern Mamba งูที่มีความยาวได้ไม่เกิน 6 ฟุต มีลำตัวเป็นสีเขียวสดใสตั้งแต่หัวจรดปลายหาง มีพิษร้ายแรงส่งผลถึงระบบหัวใจและประสาทโดยตรง และกรีนแมมบาสายพันธุ์ที่ 2 ก็คืองูกรีนแมมบาเขียวตะวันตก หรือว่า Western Mamba งูที่มีความยาวได้ถึง 8 ฟุต มีสีเขียวใบไม้ผสมกับสีเหลืองอ่อน แต่จะมีสีดำสอดแทรกอยู่ตามเกล็ดเล็กน้อย และสายพันธุ์ที่ 3 ก็คืองูกรีนแมมบ้าของเจมสัน งูที่มีความยาวได้ถึง 7 ฟุต มีสีเกล็ดเป็นสีเขียวเข้มและอ่อนสลับกัน แต่จะมีสีดำสอดแทรกอยู่บริเวณหัวอย่างเด่นชัด อีกทั้งงูกรีนแมมบ้าสายพันธุ์นี้ได้ถูกจัดให้เป็นสายพันธุ์ที่ว่องไวและปราดเปรียว และสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดอีกด้วย งูสีเขียวพิษร้ายตัวต่อไป เป็นงูที่มีชื่อเรียกแตกต่างออกไปในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น Parrot Snake Amazonian Palm Viper Two-Striped Forest Pit Viper และ Green Jararaca ที่โดยปกติแล้ว จะสามารถพบเจอได้ตามผืนป่าอเมซอน และอีกหลายประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเวลาพวกมันโตเต็มวัย มันจะมีความยาวได้สูงสุดถึง 48 นิ้ว มีเกล็ดขนาดปานกลางปกคลุมไปทั่วลำตัว และจะมีสีเกล็ดเป็นสีเขียวเข้มหรือสีเขียวออกฟ้า ชอบอาศัยอยู่ตามพื้นที่ชุ่มชื้น ไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้ที่ใกล้ลำธารหรือบริเวณพุ่มไม้ที่มีความชุ่มชื้น มีพิษที่เป็นอันตรายร้ายแรง ที่ส่งผลต่อระบบเลือดและประสาทโดยตรง อีกทั้งผู้ที่ถูกงูสายพันธุ์นี้กัดส่วนมากนั้น มักจะโดนกัดที่บริเวณมือและแขน รวมไปถึงบริเวณใบหน้าอีกด้วย งูสีเขียวพิษร้ายตัวต่อไป เป็นงูที่หากมันอยู่ในประเทศไทย ท่านผู้ชมหลายท่านจะต้องเกิดความสับสนอย่างมากเป็นแน่ เนื่องจากรูปร่างและลักษณะหน้าตาของมันช่างคล้ายกับงูเขียวพระอินทร์ในบ้านเราซะเหลือเกิน นั่นก็คืองูบูมสแลง งูที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา มีความยาวเมื่อโตเต็มวัยได้ถึง 6 ฟุต สีสันของเกล็ดจะเป็นสีเขียวเข้มและมีสีดำสลับกัน ชอบอาศัยอยู่ตามต้นไม้สูง และจะลงมาที่พื้นดินเมื่อต้องการจะล่าเหยื่อเท่านั้น แต่แม้ว่าหน้าตาและสีสันของงูชนิดนี้ จะเหมือนกับงูเขียวพระอินทร์ที่มีพิษอ่อนมากในบ้านเรา แต่งูบูมสแลงเหล่านี้กลับมีพิษร้ายแรง และมีเขี้ยวพิษขนาดใหญ่อยู่บริเวณกราม และมันยังสามารถง้างปากได้กว้างถึง 170 องศาเวลากัดทำให้มันจัดเป็นงูอีกชนิดหนึ่งครับ ที่สามารถกัดฝังเขี้ยวได้อย่างรุนแรง อีกทั้งพิษของงูบูมสแลงนั้น ยังเป็นพิษที่ออกฤทธิ์ช้าอย่างมากทำให้ผู้ที่ถูกมันกัดส่วนใหญ่นั้น มักจะคิดว่างูบูมสแลงเป็นงูพิษอ่อน ก่อนจะมีอาการทรุดตัวลงในภายหลัง จนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาหลายต่อหลายราย งูสีเขียวพิษร้ายตัวต่อไป เป็นงูที่อยู่ในตระกูลเดียวกับงูในประเทศไทยเราครับ นั่นก็คืองูเขียวหางไหม้ที่แม้ว่าพิษของงูเขียวหางไหม้ในบ้านเรานั้น จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ถึงขนาดเสียชีวิต แต่สำหรับงูเขียวหางไหม้ในแอฟริกากลางเหล่านี้ พวกมันจัดเป็นงูเขียวหางไหม้ที่มีพิษอันตรายอย่างมากครับ นั่นก็คือ Atheris squamigera หรือ Green Bush Viper หรือว่า Reef Viper และอีกชื่อว่า Halloween Green Tree Viper งูที่เวลาพวกมันโตเต็มวัย มันจะมีความยาวได้สูงสุดถึง 31 นิ้ว มีลักษณะหัวที่กว้างและแบน มีเกล็ดหนาคล้ายมังกรห่อหุ้มไปทั่วตัว ส่วนมากจะมีสีบนลำตัวเป็นสีเขียวอ่อนและเขียวเข้ม หรือว่าอาจจะมีสีเขียวปนสีเหลืองสลับกัน ชอบอาศัยอยู่ตามป่าฝนเป็นส่วนใหญ่ และจะดักซุ่มโจมตีเหยื่ออยู่ตามพุ่มไม้เตี้ยๆ อีกทั้งเจ้างูชนิดนี้ ได้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มงูพิษอันตราย นั่นก็เพราะพิษของมันมีผลกับระบบเลือด ที่จะก่อให้เกิดอาการเลือดแข็งตัว การหายใจติดขัด และถึงกับเสียชีวิตได้หากไม่ได้เข้ารับการรักษา งูสีเขียวพิษร้ายตัวต่อไป เป็นงูที่สามารถพบได้ในประเทศจีนครับ นั่นก็คืองูแมงแชน Pit Viper หรือชื่อว่าแมง Mountain Pit Viper งูที่เวลาโตเต็มวัยจะยาวได้ถึง 6 ฟุตครึ่ง มีสีสันบนลำตัวเป็นสีเขียวอ่อนสลับน้ำตาลอ่อน แต่จะมีหางเป็นสีขาวแตกต่างจากสีลำตัวชัดเจน ซึ่งหางที่มีสีแตกต่างของมันนี้ มันจะมีไว้ใช้เพื่อล่อลวงนักล่าต่างๆ ให้คิดว่าหางของมันเป็นแมลงและเข้ามากิน ก่อนที่งูแมงแชนจะเป็นฝ่ายจู่โจมนักล่าเหล่านั้นซะเอง ซึ่งถ้าหากสิ่งมีชีวิตชนิดใดถูกมันกัด เลือดในร่างกายจะเกิดการแข็งตัว เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อบริเวณนั้นจะเริ่มถูกกัดกร่อน และจะสามารถเสียชีวิตหลังจากการถูกกัดในเวลาไม่นาน และนี่ก็คือเรื่องราวของงูสีเขียวอันตราย 5 ชนิด ที่มีพิษร้ายแรงและเป็นอันตรายมากที่สุดในโลก ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอก ด้วยการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ